มาดามสุคนสวยของเรามาแล้วนะคะ วันนี้ค่ะจะพาไปดูลีลาแดนซ์ที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยๆ ของนักร้องร่างใหญ่ป๊อบปองกูลค่ะ
เพราะต้องขึ้นเวทีเดียวกับสองดีโวตัวแม่ที่มีลีลาเด็ดสระตีอย่างออฟปองศักดิ์และเบนชลาทิศจะให้หนุ่มร่างตุ้ยนุ้ยป๊อบปองกูลโชว์แบบธรรมดาธรรมดาได้ยังไง แล้วมาลันลาในเพลงแดนซ์โอ้โห ลีลาไม่เบานะคะเนี่ย
เหนื่อยกันหรือยัง เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว นะคะ อากาศหนาวแล้ว โอ้โหเหงื่อกูออก โอ้โหเหงื่อกูออก
มาดามขอแนะนำให้พี่ป๊อปลองลดน้ำหนักลงนะคะเผื่อเวทีหน้าจะเหนื่อยน้อยกว่านี้อะค่ะ